สวัสดีครับจะมาแนะนำการวาร์ปเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้สมมติว่าเราอยากกลับสำนักกลับยังไง ตอนนี้เราติดอยู่เมือง เจียวฮั่วครับ ถ้าเราอยากกลับสำนักเราก็ต้องไปเมืองหลวงเมืองใหญ่ๆสองเมืองระหว่างเมืองหางโจวกับเมือง ไคเฟิงนะครับ เราต้องวาร์ปไปที่นั่นก่อนที่จะ ไปเมืองต่างๆได้ ให้เรากดแผนที่ครับ กด M ขึ้นมา เราก็ดูว่าไอ้ ตัวเนี้ย รูปม้าตัวเนี้ย สามารถไปเมืองไหนได้รูปวาร์ปตัวนี้จะไปเมืองหางโจวได้ครับ ส่วนตัวนี้ สามารถวาร์ปไปหางโจวและไคเฟิงได้ตัวนี้มันจะติดขอบ เขตของ ติดพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองต่างๆรอบๆครับ กดคลิกขวาดูครับ เนี่ยครับเนี่ยมันจะติดระหว่างใกล้ๆกันเนี่ยครับรอบๆเมืองเนี่ยครับ ระหว่าง เมือง มันจะใกล้ๆกันมันจะมีตัววาร์ป เนี่ยครับมันจะมีตัววาร์ปใกล้ๆกัน ที่จะวาร์ปไปได้ไปเมืองอีกเมืองหนึ่งได้ นะครับ ต้องจำตัวอักษรเมืองหลักๆของเรา เนี่ยครับ เนี่ย สองเมืองเนี่ย คือเมืองหางโจวและเมืองไคฟง เราจะกลับยังไงเราก็ต้องไปหา NPC รูปตัวนี้ครับ มาตัวเนี้ย ตอนนี้คืออยากกลับสำนัก เพราะมาไกลแล้ว เราอยู่ ตรงไหนก็ตามครับ ถ้าเราจะกลับสำนักเราต้องไปเมืองหลักๆระหว่างเมือง ไคเฟิงกับเมืองหางโจวครับ เนี่ย NPC ตัวเนี้ย เนี่ย
要赶路找我准没错。
อันนี้เมืองอีกเมืองหนึ่งเมือง ชูไห่ อันนี้เมืองสองเมืองนี่คือเมืองเราต้องไป หรือเมืองไหนเมืองหนึ่งก็ได้ มันจะไปไคเฟิงแล้วกัน เพื่อที่จะวาร์ปกลับสำนัก เรา อยากไปเมืองต่างๆเราต้องมาเมืองนี้ก่อนคือเมืองหลักๆที่เราต้องวาร์ปสำคัญนะครับ เนี่ยครับ เราต้องมา เมืองนี้ NPC ตัวผู้หญิงนี้คือวาร์ปไปเมืองต่างๆครับ
客官要去哪儿？
เนี่ย ไปเมืองต่างๆ สมมติเราติด quest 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 ของ ติด quest นะครับ สมมติเราติด quest แล้วเราไปไหนไม่ได้เราให้เราเอาชื่อของ เอาชื่อของ quest นั้นๆมา ชื่อ quest ของนั้นๆมาเทียบกับชื่อ ของอันนี้ครับ
天涯远不远？
ของเมืองต่างๆเราจะวาร์ปไปได้ นะครับ เทียบชื่อเอา ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนลุงตาแก่คนนี้ไปวาร์ปกับสำนักครับ ข้างบนเป็นกระบี่เดี่ยว
马无夜草不肥。
ไอ้ตรงไอ้เนี้ยเป็นหอกแล้วก็ ถังเหมือนแล้วก็ยาจก แล้วกระบี่คู่แล้วก็ล่มนี่เป็นเมืองของห้าพิษนะครับ เนี่ยเมืองเนี้ย เพิ่มเข้ามาเมื่อเช้านี้เอง ครับตอนนี้เราอยากกลับสำนัก อยากกลับสำนักมาก
马无夜草不肥。
เนี่ยครับกลับเลยครับ ครับตอนนี้เราวับกลับมาตรงสำนักแล้วครับ สำนักของลม นั่นเอง เทียนเช่ง ตอนนี้ เราอยากถ้าเราอยาก ไปเมือง ไคเฟิงและหางโจวเราต้องไปตรงเนี้ยครับ NPC รูปม้าตัวเนี้ย เนี่ยครับ PC ตัวเนี้ย มันจะถามว่าให้เราไปเมืองไคเฟิงอยู่ข้างล่างครับเนี่ยจากตัวอักษรอันนี้คือหางโจวครับ กด M ครับเปิดแผนที่ขึ้นมาไอจุด สีฟ้าเนี่ยคืออะไร จุดสีฟ้านี่คือ เราบางทีเรา quest เราอยู่ไกลครับอย่างตัวอย่างเช่นเนี่ยคนม้าคนอะไร คนรถม้า คนอะไรเราก็ต้องเราไม่อยากเดินเราต้อง warp ครับกดครับกด warp ไปถ้าเสียเงินน่าจะเป็นเงิน เสียเงินนะครับในการ warp ต่อครั้งหนึ่ง กด warp ไปครับ ตอนนี้เราจะติด13 นาทีติด cooldown ตรงนี้ครับ เนี่ย warp มานี่เลยครับ คือไม่อยากเดิน แล้วถ้าเรา อยากจะกลับแล้ว เรามาไกลเราอยากจะกลับแล้วทำไง เราอยากกลับถ้าเราอยากกลับ ไปเมืองหลวง ก็กด M ขึ้นมาครับ เนี่ยครับ ไปไม่ได้ครับเราต้องกลับมาจุดของตรงนี้ครับเพื่อที่จะ มาหา PC ตัวนี้วาร์ป ไปเมืองหางโจวและไคเฟิงเพื่อที่จะไปเมืองอื่นๆได้ครับ เพื่อไปเมืองต่างๆของแมปนี้ได้คือโดยการวาร์ปครับ เนี่ย หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเข้าใจกันนะครับ ขอบคุณครับ